สวัสดีครับ ผมช่างสามหัดซ่อม เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาซ่อมตู้เย็นอาการไฟเข้าปกติแต่ไม่เย็นนะครับ ตู้เย็นที่เราจะนำมาซ่อมวันนี้นะครับ จะเป็นตู้เย็นยี่ห้อ Samsung ระบบ inverter นะครับ เดี๋ยวเรามาดูช่องฟิตกันนะครับ เปิดช่องฟิตออกมาพัดลมก็ทำงานปกตินะครับ แต่ไม่มีความเย็นออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูชั้นล่างกันนะครับชั้นล่าง เดี๋ยวเราเปิดชั้นล่างดูนะครับไฟเข้าปกตินะครับ แต่ทำไมตู้เย็นมันไม่เย็นนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการตรวจซ่อมกันครับว่าตู้เย็นระบบ inverter ของยี่ห้อ Samsung อะไรมันเสียบ้างนะครับ อาการไฟเข้าปกติแต่ไม่เย็นนะครับ เดี๋ยวเราไปตรวจซ่อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังตู้เย็นกันนะครับ จากที่ผมเสียบปลั๊กดูนะครับ รู้สึกว่าคอมเพรสเซอร์จะไม่ทำงานนะครับ เราเอาคีมคีบดูท่อตรงนี้นะครับ เพื่อรับรู้ความรู้สึกว่าคอมทำงานไหมคอมไม่ทำงานนะครับ เครื่องนี้ก็เป็นสาเหตุให้ทำให้ตู้เย็นของเราไม่เย็นนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ สังเกตดูนะครับ มีท่อตรงนี้รู้สึกว่าน้ำยาจะรั่วซึมออกมานะครับ ตรงนี้นะน้ำมันคอมรั่วซึมออกมาแสดงว่าเครื่องนี้อาการไฟเข้าปกติแต่ไม่เย็นเสียอยู่ 2 อาการนะครับ คืออาการคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงาน แล้วก็ระบบน้ำยารั่วนะครับเดี๋ยวเรามาดูบอร์ดข้างบนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบอร์ดข้างบนนะครับ สังเกตดูจะมีอยู่ 2 บอร์ดนะครับ คือบอร์ดเล็กแล้วก็บอร์ดใหญ่นะครับ สังเกตดูบอร์ดใหญ่นะครับ ไฟ LED จะกระพริบ 10 ครั้งแล้วก็หยุดนะครับ เดี๋ยวเราลองนับไปนะครับ10 ครั้งแล้วก็หยุดนะครับ ดูนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็หยุดนะครับมาดูแผงเล็กนะครับ แผงเล็กนี่ LED จะกระพริบ1แล้วก็หยุด แล้วก็ กระพริบ1แล้วก็หยุดนะครับ ที่แผงใหญ่กระพริบ10 ครั้งก็ บอกรหัสโค้ดว่าคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานนะครับ การที่คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานนะครับ อาจจะเป็นคอมเพรสเซอร์เสียเองก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นแผงเล็กตัวนี้เสียเองก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปหาสาเหตุดูครับว่าระหว่างแผงเล็กและคอมเพรสเซอร์อะไรมันเสียครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบคอมเพรสเซอร์กันนะครับ ว่าคอมเพรสเซอร์จะทำงานได้ไหมครับ โดยให้เรา ถอดหัวหลักคอมจากตัวเครื่องออกนะครับ แล้วก็ใส่หัวหลักคอมจากเครื่อง test ของเรานะครับ ใส่ไปแทนนะครับเดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กทดสอบกันดูนะครับ ว่าคอมเพรสเซอร์จะทำงานได้ไหม ปรากฏว่าคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ แสดงว่าตู้เย็นเครื่องนี้นะครับคอมเพรสเซอร์ไม่เสียนะครับ เสียที่บอร์ดเล็กนะครับ เดี๋ยวเราไปตรวจสอบบอร์ดเล็กกันดูครับ สรุปว่าบอร์ดเล็กตัวนี้เสียนะครับ อาการไฟเข้าแต่ไม่เย็นนะครับ คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานคือบอร์ดเล็กเสียนะครับ คอมเพรสเซอร์ไม่เสียนะครับ เราได้ทดสอบคอมเพรสเซอร์ดูแล้วคอมเพรสเซอร์ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดบอร์ดตัวนี้ออกมาซ่อมดูนะครับ ว่าเราจะสามารถซ่อมได้ไหมครับ หรือว่าจะเปลี่ยนยกบอร์ดก็ได้นะครับ ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ แต่เครื่องนี้ผมจะถอดออกมาซ่อมดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราจะซ่อมได้ไหมครับ ไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาทำการตรวจเช็คบอร์ดเล็กบอร์ด IPM ของตู้เย็น Samsung กันนะครับ อาการที่คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานนะครับLED ตัวนี้กระพริบหนึ่งแล้วหยุดกระพริบหนึ่งแล้วหยุดไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนมากนะครับ จะมีจุดอ่อนอยู่ 2 จุดนะครับ คือ capa ตัวนี้ครับ capa ตัวใหญ่ๆตัวนี้นะค่า 150 ไมโคร 450 โวลต์นะครับ ตัวนี้แล้วก็ IC IPM นะครับ เดี๋ยวผมจะถอด capa ตัวนี้มาเช็คดูก่อนนะครับ ว่ามันเสียหายไหมครับ บางครั้งก็เปลี่ยน capa ก็หายนะครับ บางครั้งก็เปลี่ยนทั้ง capa แล้วก็ IC IPM นะครับเดี๋ยวจะถอด capa ออกมาเช็คดูครับ เดี๋ยวเรามาลองวัด capa ดูนะครับ capa ตัวนี้ค่าอยู่ที่ 150 ไมโครฟารัดนะครับ 450 โวลต์นะครับเดี๋ยวเรามาวัดกันเลยครับ ตั้งย่านไปที่ วัด C นะครับ ก่อนอื่นเราก็คลายประจุก่อนนะครับคลายประจุซะก่อน เดี๋ยวเราลองมาวัดดูครับ capa ตัวนี้เสื่อมนะครับ ได้ 1.9 นาโนเองนะครับ ไม่ถึง 150 ไมโครนะครับ แสดงว่า capa ตัวนี้เสื่อม เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน capa ตัวนี้ดูก่อนนะครับ capa ตัวนี้นะครับ ไปหาซื้อตามร้านไม่ค่อยมีขายนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับ เราใช้ capa แบบนี้แทนก็ได้นะครับ ตัวนี้นะ ผมจะใช้ capa 180 ไมโคร 250 โวลต์ 2 ตัวนะครับ มาใส่ตรงนี้นะครับ มาใส่ตรงนี้ เขาทำเผื่อไว้อยู่นะครับ ที่บอร์ดนะทำเผื่อไว้ให้เราใส่ 2 ตัวนะ เอา jumper ตัวนี้ออกก่อนนะครับ สำหรับบอร์ดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน capa ตัวนี้แล้วก็ไปลองดูว่าคอมจะทำงานไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ จากที่เราเปลี่ยน capa แล้วคอมจะทำงานไหมครับ ถ้าคอมไม่ทำงานเราค่อยมาเปลี่ยน IC IPM นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ปรากฏว่าเปลี่ยน capa 2ตัวนี้แล้วนะครับ ไฟก็ยังกระพริบอยู่นะครับ คอมก็ยังไม่ทำงานนะครับLED ก็ยังกระพริบอยู่ เดี๋ยวเรากลับไปเปลี่ยน IC IPM ตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ ว่าคอมจะทำงานไหมครับ เมื่อเปลี่ยน capa ไม่หายก็เปลี่ยน IPM อีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมก็จะถอด IPM ออกมาเปลี่ยน มีสองจุดแค่นี้นะครับ ส่วนมากเป็นจุดอ่อนของมันครับ โอเค ถอดออกมาแล้ว เดี๋ยวผมจะพามาดู เบอร์ของ IC IPM นะครับ ของบอร์ด Samsung นะครับ ตัวนี้เบอร์ เดี๋ยวก่อนนะให้ชัดๆนิดนึง เบอร์ IGCM 04G60HA นะครับ เบอร์ IPM ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ตัวใหม่ตัวนี้มาเปลี่ยนแทนตัวนี้นะครับ มาดูกันว่าเปลี่ยนไปแล้ว คอมจะสามารถทำงานได้ไหมครับ จุดอ่อนมันก็มีแค่ 2 จุดแค่นี้นะครับ มี capa แล้วก็ IC IPM เดี๋ยวลองเชื่อมดู แล้วก็ไปลองดูว่า คอมจะทำงานได้ไหม เมื่อเราเปลี่ยนเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะ ใช้ทินเนอร์ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันหลังจากเปลี่ยน IPM แล้วคอมจะทำงานไหมครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ มาดูกันครับ คอมทำงานเรียบร้อยนะครับเปลี่ยน IPM เพิ่มอีกตัวนะครับ ไฟ LED ตัวนี้ติดค้างตลอดแสดงว่าคอมทำงานปกติแล้วนะครับ สรุปเครื่องนี้อาการคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงาน เปลี่ยน capa แล้วก็เปลี่ยน IPM 2 ตัวนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวมาดูข้างล่างกันนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างล่างกัน เอาคีมมาคีบดูตรงนี้คอมสั่นปกตินะครับ ต่อไปเรามาดูอาการถัดไปนะครับ อาการนี้จะมีอาการระบบน้ำยารั่วซึมอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปทำระบบน้ำยาเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เรามาดูจุดรั่วกันนะครับ เครื่องนี้ผมใช้ไนโตรนะครับ เช็ครั่วนะครับ ผมได้ปล่อยไนโตรเข้าไป 200 psi นะครับ มาดูจุดรั่วตรงนี้นะครับ เห็นไหมจะมีฟองอากาศเล็กๆขึ้นมา รอยรั่วจะเล็กๆนะครับ มีฟองอากาศผุดขึ้นมาเห็นไหม นี่นะครับ สาเหตุที่ทำให้ตู้เย็นเราคอมทำงานแล้ว แต่ทำไมมันไม่เย็นนะครับ ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ คือระบบน้ำยารั่วนะครับ ตู้นี้เป็นระบบน้ำยา R600 นะครับเดี๋ยวผมก็จะเชื่อมปิด รอยรั่วก่อนนะครับ แล้วก็แว็กเติมน้ำยาเลยครับ เมื่อเราตรวจซ่อมเชื่อมรอยรั่วเรียบร้อยแล้ว ผมก็ได้เปลี่ยนไดเออร์ให้ลูกค้าไปด้วยนะครับ เพราะว่าลูกค้าใช้ตู้เย็นมาหลายปีแล้ว ถ้าเปลี่ยนใหม่มันจะได้เย็นฉ่ำๆครับ ต่อไปผมก็จะแว็กเติมน้ำยาเลยนะครับ ผมก็ได้ทำการแว็กเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะทำการเติมน้ำยาเลยนะครับ ระบบน้ำยาของตู้นี้นะครับ จะเป็นระบบน้ำยา R600A นะครับ ผมก็จะทำการชั่งน้ำหนักเอานะครับ เพื่อจะได้ให้มาตรฐานตามตู้เย็นที่ตั้งไว้นะครับ ประมาณ 46 กรัมนะครับ เพื่อเวลาลูกค้าไปใช้งานจะได้สบายใจทั้งช่างทั้งลูกค้านะครับ จะได้ลูกค้าไปใช้งานจะได้ไม่กลัวเหมือนอยู่ในข่าวนะครับ ตู้เย็นระเบิดนะครับ ต่อไปผมก็จะทำการเติมน้ำยาเลยครับไล่ลมก่อนนะครับ อันดับแรก เมื่อเรา ไล่ลมระบบน้ำยาเรียบร้อยแล้วเราก็เติมเลยครับผม ผมก็ได้ทำการเติมน้ำยาครบ 46 กรัมเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะทำการปิดระบบ เดี๋ยวเราจะ เสียบตู้เย็นไว้สักพัก เดี๋ยวเรามาดูความเย็นกันครับ ว่ามันจะเย็นดีไหมครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ หลังจากที่เราตรวจซ่อมเรียบร้อยแล้วว่าตู้เย็นจะเย็นดีไหมครับ เปิดออกมาก็มีควันออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขวดน้ำที่เราแช่ไว้นะครับ ว่าจะเย็นดีไหม ขวดน้ำที่เราแช่ไว้ก็เป็นน้ำแข็งแล้วนะครับ ตู้เย็นตู้นี้นะครับ เย็นเร็วมากนะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับช่างที่กำลังเริ่มต้น ฝึกซ่อมตู้เย็นนะครับ ถ้าเจออาการแบบเดียวกันก็สามารถศึกษาดูตามคลิปได้นะครับ ผมช่างสามหัดซ่อมสวัสดีครับผม